อ้าว ยังไงดีเนี่ย จะดื่มยังไงล่ะคะคุณเนี่ย เรื่องนี้กลายเป็นไวรัลทันทีครับ เมื่อสาวรายหนึ่งสั่งน้ำปั่นขึ้นมาบนคอนโด พอจะดื่มก็พบว่าไม่มีหลอด เท่านั้นแหละ ความโกรธพุ่งทะยานระดับ แปด ริกเตอร์ เธอโพสต์ลงโซเชียลว่า คนทั้งห้องไม่มีหลอด โมโหหงุดหงิดจะร้องไห้แล้ว แถมบอกว่าเป็นเมนส์อยู่ด้วยนะฮะ โอ้โห สารพัดปัจจัยกดดัน แต่ยังไม่ทันได้หาหลอด ทัวร์ก็ลงก่อนครับ ชาวเน็ตมุงกันเป็นแถว แค่นี้ก็เรื่องเหรอ บ้างก็บอกก็ใช้ช้อนกินสิจ๊ะ บางคนถึงขั้นเอาภาพ ดี ไอ วาย วิธีดื่มน้ำปั่น แบบไม่มีหลอดมาแชร์ แซวกันสนั่น จนเจ้าตัวต้องรีบลบโพสต์เงียบๆไป อืม แบบนี้ก็ได้เหรอครับพี่น้อง สุดท้าย บทเรียนของเราเรื่องนี้คือ ถ้าใจมันอยากดื่มจริงๆ ไม่มีหลอด เราก็ต้องมีสติครับ หรือไม่ก็พกไว้เลย หลอดพกพา เพราะบางทีดราม่ามันเกิดจากเรื่องเล็กนิดเดียว แต่สะเทือนใจมากเวลา น้ำยังดูดไม่ได้